When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P'Ploy Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยพลอยก็จะมา vlog กันดีกว่านะคะ จริงๆแล้วว่าอยาก vlog วันเสาร์นะ แต่ว่าคือวันเสาร์อะไปเรียนนะคะ คือแบบช่วงนี้เรียนหนักมาก เรียนตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์เลยนะคะ คือแบบเหนื่อยมาก วันนี้นะคะพลอยก็เลยจะมาทำคลิปแบบ real ๆกันบ้างนะคะทำคลิปแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลย จริงๆปกติแล้วคลิปแต่ละคลิปของพลอยที่ออกมาคือ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นแบบ real ๆ แต่ว่าวันนี้จะ real ให้ยิ่งกว่าค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาทำตามติดชีวิตพลอยนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าวันหยุดแบบนี้พลอยทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพลอยจะต้องออกไปซื้อของด้วยนะคะ เพราะว่า พลอยทำปากกาแดงหายนะคะ จะไปซื้อกระดาษเคลือบกับเพื่อนด้วย จริงๆวันนี้จะพาเพื่อนไปแบบว่าซื้อของทำรายงาน แต่ว่าก็จะมาซื้อของตัวเองเหมือนกัน เสียงดังมาก เอาจริงหมู่บ้านพลอยเป็นหมู่บ้านที่แบบเสียงรถคือเสียงดังมากนะคะ ก็นั่นแหละไม่พูดอะไรมากนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้วอะเดี๋ยวพลอยหยิบโทรศัพท์พลอยก่อน เพราะไม่รู้เหมือนกันว่านี่มันกี่โมงแล้วนะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 8:01 แล้วนะคะทุกคนคือแบบ โอ้ตอนนี้นะคะก็ปกติแล้วอะเอาจริงๆปกติเลยนะพลอยจะตื่นตอนประมาณ6โมง ถ้าแบบพลอยจะตื่นประมาณ6โมงนะคะ แต่ว่าพลอยอะจะเล่นโทรศัพท์ถึงแบบว่า 8-9 โมงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าปกติก็คือจะอยู่ที่9โมง แต่ว่าวันนี้ตื่นเช้ามากนะคะ นี่ออกมารับแสงข้างนอกนะคะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวอย่างแรกนะคะพลอยก็จะมานั่งให้มันตื่นก่อนนะคะ เพราะว่าปกติตอนเช้าเวลาตื่นพลอยตื่นมา คือแบบจะมึนมากทุกคน คือจะบอกว่า แบบช่วงนี้คือพลอยเครียดแบบหลายเรื่องมากเลยนะ ทั้งแบบเรื่องเรียน เรื่องแบบเรื่องอะไรแบบโอ้โห เรื่องไม่เข้าเรื่องอะคือแบบเครียดหลายเรื่องมาก ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่า ใกล้สอบแล้วนะคะ คือมันไม่เชิงใกล้สอบหรอก คือแบบวันนี้เป็นวันที่7นะคะ ที่พลอยถ่ายเป็นวันที่7ซึ่ง อีกไม่กี่อาทิตย์อะคือพลอยก็จะสอบแล้วนะคะ ซึ่งพลอยก็จะยังไม่ได้เริ่มอ่านหนังสือเลย เอาจริงๆเวลาพลอยจะอ่านหนังสืออย่างเงี้ยพลอยจะเริ่มอ่านช่วงที่แบบใกล้สอบอะคือแบบช่วงแบบ1อาทิตย์ก่อนสอบเนี้ยคือเป็นช่วงนั้นอะแล้วแบบช่วงอื่นนะคือพลอยจะไม่ทบทวนไม่อ่านไม่ทบทวนไม่อะไรเลยนะคะไปเน้นอ่านช่วงนั้นเพราะว่าแบบไม่อยากทำให้ตัวเองเครียดอะทุกคน แต่ว่าแบบเราก็อย่าพยายามแบบเครียดมากนะคะทุกคน เพราะว่าการเครียดอะมันทำให้แบบ สมองเราแบบโอ้โหแบบเครียดอะแล้วเราไปอาบน้ำกันดีกว่านะคะทุกคน จวิงตอนนี้นะคะพลอยก็ไปอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นดังโงะนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะ นะในบ้านมา ตาดามันก็คืออะไรไม่รู้นะคะ มันแบบเป็นซองๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีขนมอยู่ข้างในอ่ะ แล้วเหมือนเป็นบ๊วยหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราลองแกะมาชิมกันดีกว่า คืออันเนี้ยพลอยไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น แบบบ๊วยหรืออะไรอย่างงี้ แต่ว่าน่าจะเป็นขนมโบราณแน่เลย เพราะว่ามีคนซื้อมาฝากนะคะทุกคน จากต่างจังหวัดเนี่ยแหละ หรือว่าป๊าซื้อมาก็ไม่รู้ แต่ว่าเห็นมาตั้งนานแล้วอะ นี่เลยนะคะ ดูดิ หน้าตาแบบหลากหลายมากเลยอะทุกคน เห็นปะ มีแต่แบบซองแบบสีสวยๆทั้งนั้นเลยอะนี่อันนี้ก็น่ากินมาก ก็มีอันนี้ด้วย มา เดี๋ยวเราลองแกะมาชิมกันดีกว่าทุกคน กินอันไหนก่อนดี กินอันนี้ก่อนเลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ บ๊วยทุกคน มันคือบ๊วย มันก็คือบ๊วยเนี่ยแหละทุกคน ข้างในมันจะมีเม็ดด้วยอะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแกะอันอื่นกินกันบ้างนะคะ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า คือบ๊วยเหมือนกัน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ รสชาติไม่เหมือนกัน สีมันคนละแบบเลยอะ อันนี้สีมันจะเข้มแล้วแบบมันเปรี้ยวมากอะมากินอันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ที่เขาเขียนในซองมันจะเป็น พลัมนะคะ กล้องไม่โฟกัสเลยอะ นี่มันเป็นบ๊วยเหมือนกัน คนละรสชาติ คือตอนนี้ 8:44 แล้วนะคะ เชื่อป่ะว่าแพทยังไม่ตื่นเลยอะคือแบบ แพทตื่นสายมากจะบอกให้ แต่ว่าเราจะรอนะคะ แพทบอกว่าน่าจะได้ไปตอนประมาณเที่ยงเที่ยงนะ แล้วก็วันนี้นะคะ ประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ย พ่อพลอยนะคะ จะไปต่างจังหวัด จะไปงานศพหลวงลุงนะคะ ที่วัดวังยาวที่ประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปกติแล้วพลอยก็ต้องไปแหละนะคะ แต่ว่าครั้งนี้พลอยไม่ไปนะ เพราะว่าคือพลอยเหนื่อยอะคือแบบกลับมาเชื่อปะกลับมาถึงบ้านอะก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วอะเราก็แบบต้องไปโรงเรียนอีกอะคือเชื่อไหมมันไม่เคยมีวันไหนเลยอะที่แบบไปงานหลวงลุงแล้วไม่ต้องไปโรงเรียนอะคือแบบเหนื่อยมากจะบอกให้ ไปแบบนั่งรถไปอ่ะคือมันก็ดีอยู่นะแต่ว่าพลอยอ่ะคือแบบมันเมื่อยอ่ะทุกคนมันเหนื่อยแล้วก็แบบมันเมื่อยมันโอ้โหอะไรมากพอทุกคนช่วงระหว่างที่รอแพทตื่นนะตาอันนี้นะคะจะเป็นสมุด planner ของพลอยนะคะซึ่งพลอยจะจดทุกอย่างไว้ในนี้นะคะมาดูกันดีกว่าว่าพลอยมีการบ้านอะไรให้ทำบ้างไหม นะคะการบ้านนะคะอันนี้นะคะพลอยจะจดเป็นการบ้านไว้นะคะเป็นแบบการบ้านแต่ละงานว่าพลอยมีงานอะไรบ้างประวัติศาสตร์มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งวันนี้พลอยไม่มีการบ้านนะคะเพราะว่าพลอยเคลียร์งานไปเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ 11:30 จะเที่ยงแล้วนะคะซึ่ง ตอนนี้พ่อพลอยไปแล้วนะคะทุกคนดูคือแบบไม่มีใครอยู่บ้านแล้วอะ นี่นะคะ อยากไปเหมือนกันนะแต่ว่าแบบกลับดึกอะคือแบบมันไม่ไหวจริงๆอะทุกคน ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพลอยก็จะไปแล้วแหละนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพลอยต้องหาอะไรกินก่อนนะคะก็มีทีวีดูนะคะ เอาจริงคือช่วงเนี้ยพลอยไม่ค่อยได้ดูทีวีเลยนะคะเพราะว่าแบบดูแต่โทรศัพท์อะคือแบบเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูผ่านโทรศัพท์ดูผ่าน iPad อะไรอย่างงี้หมดเลยใช่ไหมนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ดูทีวีนะคะสรุปก็คือตอนนี้โดนเลื่อนเป็นบ่ายโมงนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง32แล้วซึ่งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละนะคะเดี๋ยวแพทก็คงมาแล้วเดี๋ยวแพทจะมารับนะซึ่งปกติจะบอกว่าเวลาเราไปไหนอะถ้าเรานั่งรถเมล์ไปใช่ไหมคือเขาจะต้องเป็นคนที่เดินไปรับแพทตลอดแต่ว่าวันนี้แพทจะมารับเขา ชิลๆค่ะทุกคน นอนดูการ์ตูน เป็นการทดลองปากกาที่เยี่ยมมาก ฝากไปติดตามด้วยนะคะ กลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนคือแบบร้อนมาก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพลอยซื้ออะไรมาบ้างนะคะ คราวนี้ซื้อน้อยนะ เนื่องจากว่าเราเน้นกินเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวไปรีวิวของนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ ทุกคน จริงๆ เดี๋ยวเราต้องไปเซเว่นนะ เพราะว่าเราต้องสมัครเน็ต เนื่องจากว่าไม่มีเน็ตนะคะ ตอนนี้คือปกติแล้วอะนะพลอยอะจะใช้กระจายเน็ตจากเครื่อง iPad พ่อ เพราะว่ามันแรงดีนะคะ แล้วพ่อก็แบบไม่ค่อยใช้อะป๊าไม่ค่อยใช้ใช่ไหมพลอยก็เลยถือโอกาสใช้แทนนะคะ ตอนนี้คือแบบร้อนมากเลยนะคะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราช็อปอะไรมาบ้างนะคะ มีเป็นอย่างแรกนะคะ จะเป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์ค่ะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ เป็นลายแบบน่ารักมากอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคือลายอะไรแต่ว่าแบบมันน่ารักมาก มันเหมือนของกินเลยอะทุกคน แล้วข้างหลังก็เป็นแบบนี้คือแบบแพ็กเกจดีมากๆเลยนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ เป็น liquid นะคะ ลายน้องหมีน่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ นี่ เพราะว่า liquid พลอยใกล้หมดแล้วใช่ไหมพลอยก็เลยซื้อ liquid นะคะ อีกแล้วอันนี้เป็นแพ็กเกจแบบเดียวกันเลย คือเป็นแบบคล้ายๆกันเลย แต่อันนี้แบบน่ารักมาก เป็นโทนแบบเขียวๆนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ น่ารักมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่มันจะเป็นเหมือนแบบของกินอะเป็นพวกเบียร์ เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสติกเกอร์ die-cut นะคะ ที่พลอยซื้อมาจะเป็นสติกเกอร์ die-cut นะคะทุกคน liquid อีกแล้วนะคะ เป็นลายเดียวกันเลย เนื่องจากว่ามันอยู่ข้างล่างอะแล้วพอหยิบถึง แต่ว่าข้างบนลายสวยๆคือหยิบไม่ถึงก็เลยหยิบอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ อีกแล้ว อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ เป็นโทนเขียวๆเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบพวกของเล่น เป็นแบบพวกเนี่ยธีมข้างบนนี้เลยนะคะ liquid tape อีกแล้วค่ะทุกคน แล้วคือซื้อมา3อันเป็นแฝดกันหมดเลยนะ จะบอกให้ แล้วก็มีปากกาแดง2แท่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อปากกาดำมา พอดีว่าแบบไม่ได้ไปร้านโมชินะคะ แล้วแบบมันไม่มีปากกาดำที่พอถูกใจไงทุกคน พอก็เลยเอาอันนี้ก็ได้นะคะ หมดแล้วนะคะของทั้งหมดนี้ มากแบบมีแต่สติกเกอร์อะทุกคน คือพลอยอะเป็นโรคจิตอะแบบคือเวลาเห็นสติกเกอร์ไม่ได้เลยนะ คือแบบชอบมากมันน่ารักมาก อันนี้จะเป็นทั้งหมดที่พลอยซื้อมานะคะ อันเนี้ยพลอยซื้อมาทั้งหมดอันละ10บาทเองค่ะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ตรงชั้นข้างบนอะโรงหนังอะชั้น10บาทคือร้านประจำพลอยเลยอะเพราะว่าแบบมันถูกมากมัน10บาทแล้วคือจะบอกว่าแบบมันไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ใครได้ไปแถวเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ก็นี่เลยค่ะ น่ารักมาก คือแบบของมีหลายอย่างมากนะ จะบอกให้ไปดูกันได้นะคะ ไปก็เดี๋ยวพลอยจะเตรียมตัวไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็พลอยบอกเลยว่าคืนนี้ยังอีกยาวไกล เพราะว่าวันนี้พ่อไม่อยู่ใช่ไหม ปกติแล้วพลอยจะเป็นคนที่แบบนอนเร็วมากนะ แบบประมาณ 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยก็คือนอนแล้ว แต่ว่าเวลาพ่อไม่อยู่บ้านอะคือพลอยก็จะแบบนอนแบบโอ้โหดึกมากเลยนะคะ ไปอาบน้ำแล้วก็ดูโต๊ะพลอยค่ะทุกคน เมื่อเช้าก็รื้อไอ้นี่ออกมา แล้วก็เทไอ้นี่ออกมา แล้วก็ไอ้นี่ก็เพิ่งซื้อมา แล้วก็หวี คือแบบโอ้ my god เดี๋ยวต้องไปจัดโต๊ะก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งรื้อออกมานะ เพราะว่าจะหาที่เก็บอันเนี้ย แต่คือหาไม่เจอไง เอาจริงคือเป็นคนที่แบบของเยอะแต่ที่เก็บน้อยอ่ะคือคนที่แบบของเยอะแต่ที่เก็บน้อยอ่ะ คือจะแบบเข้าใจเลยว่าแบบมันต้องยัดยังไงอ่ะ ต้องเก่งเรื่องยัดขนาดไหนถึงยัดลงไปได้อ่ะ คงต้องทิ้งโต๊ะไว้แบบนั้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าคือมันร้อนจริงๆค่ะทุกคน ร้อนแบบร้อน ตับแทบแตกเลย ตอนนี้ 5:27 แล้วนะคะพลอยไปอาบน้ำมาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปซื้ออันนี้มากิน คือแบบร้อนมากทุกคนดูแดด โอ้ my god คือแบบแดดเข้าส่องแบบว่า ถึงฝั่งมากเลย ถ่ายรูปสวยนะ เดี๋ยวพลอยขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินเนาะ พอกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน คือแบบดูเหงื่อสิ คือแบบร้อนมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ เพราะว่าข้างล่างไม่มีอะไรให้ทำเลยดู คือข้างหลังก็ไม่มีคนนะคะ แล้วมันก็มืดไปหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพลอยจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวต่อมาพลอยจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามันรกไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะจัดตารางสอนด้วยนะคะ จัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ในห้องนอนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลอยก็จะเล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ดูซีรีส์อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิป vlog ในวันนี้ของพลอยนะคะ ก็ต่อไปถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาอ่านนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำเนาะ แล้วก็ ฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามนะคะ IG พลอยด้วยนะคะ IG p_ploy_pyyy นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็บ๊ายบายนะคะ ช่วงนี้ก็ออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ
จะน่ารักไปไหนและไม่ยอดยิง รักจริงได้ไหมอย่ามาเล่นลิ้น คือแบบว่าชอบว่าคนนี้คือแบบว่าชอบเลย คือแบบมันใช่ว่าจะเอาหนูมาให้ได้เลย จะต่อยซะให้เลยไอ้คนที่มาเข้าใกล้เธอ ไม่อยากให้ได้เจอไม่อยากให้เธอ